เอาละพี่ซีดเบเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Hand Simulator Horror นะโอ้โหไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็น Survival แล้วนะแต่ว่าเป็น Horror เลยเขาเรียกว่าเป็นเป็นเกมภาคแยกออกมานะนะ
โอ้
เออคืนนี้ต้องซื้อต้องซื้อเกมด้วยนะรู้ไหมเหมือนเหมือนพวก
ภาคใหม่
Survival แต่ Survival มันฟรีเปล่าวะจะไม่ผิดอ่ะไม่ไม่รู้เหมือนกันนะแต่แต่มันก็เป็นเหมือนเหมือนกันที่ที่เราไปตีหัวชาวบ้านกันนะพี่จำได้ป่ะ
เออ ก็ขอเข้าไป test หน่อยได้ไหมตาหนึ่ง
อ๋อได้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 ไม่ไม่ test เลยเอาจริงเลยไม่ไม่มีการ test ไม่ไม่มีการ
<laughs>
test อะไรทั้งสิ้นเป็น horror ด้วยไม่รู้จะสยองขนาดไหนนะเกมนี้มันทำมาสยองได้ด้วยเฮ้ยอาจจะมี cutscene แปะหน้านะ
โอ้โอ้
โอ้คาซิน
โอ้โหโหดูรหัสตัวดูรหัสตัวเมียเอ้ยโอ้ยมึงดูเหมือนอย่างกับ pubg เลย
เฮ้ยไม่เคย เฮ้ย ไม่เคยมี cutscene มาก่อนเลยนะเกมเนี้ย
ไอ้ความความเร็วระดับนี้แล้วก็โดนยิงตายแน่โอ้ชนกวางไม่ใช่ชนกวางชนแพะ ลุกขึ้นยืนเลย
<laughs>
ไอ้เหี้ยดูไอ้เหี้ยมาดูเสื้อแต่ละคนมันบอกว่า I need to check บอกว่าไอ้เหี้ยแพะแม่งตายยัง
แล้ว แล้วผมไม่เห็นแพ้อยู่กลางถนนเลย
เออแพะอยู่ไหนเมื่อกี้เมื่อกี้มันซูมไปตรงไหนเราชนตรงไหนเราชนตรงนี้เหรอ
อ้าวไหน อ้าว
แล้วใน cutscene เราใส่เสื้อสวยงามด้วยมีแต่เสื้อกล้ามกัน
เอาแล้วแต่ใครใครเป็นมึงเนี่ยมึงเป็นใครเนี่ยพวกมึงเป็นใครกันวะ
นี่เบเกต
นะถ้าถ้าใช่ถ้าถ้าคนไหนเป็นเบเกตให้นั่งลง
ไม่ผมผม ผมไม่นี่ ผมไม่นี่
เมื่อกี้นั่งลงหาแม่สองคนเลยเมื่อกี้นี่ไอ้เหี้ยกวนตีนใช่ไหม
ผมอยู่ไกลๆที่ไม่ใช่ตรงรถ
โอเคเดพีแล้วกันนะพี่พี่มึงยืนมึงอยู่ท่านั้นตลอดเลยทุเรศมากเลยพี่มึงมึงยืนไม่เป็นใช่ไหม
เอ้ยนี่ไง
เออกดยังไงอ่ะ
ช่างมันไปเกตช่างมันปล่อยมันปล่อยมันนั่งไว้
เออกำลัง กำลังจะบอกเลยโอ้ครับ
เฮ้ย
พี่มึงลองกดกระโดดดิ
อะไรแล้วยืนยังไงอ่ะ
เฮ้ย มันถีบแค่ขาหลัง
พี่มึงดูดิมึงดูมึงดู พี่กระโดดดิ ยังกับกระต่ายเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่คือเช็คเถอะเช็ค
ใช่ผมก็ไปเช็คชีพจรมันอยู่
เช็คที่ไม่นอน
เจ๊ขาวแม่ไอสัตว์ดูก็รู้ว่ามันตายไอ้ยมันเจิด เมื่อกี้มันขึ้นอะไรแวบๆนะมันบอกว่าแพะตัวนี้ยังมีชีวิตอยู่เราต้องหาเจ้าของมันใช่ไหม
ใช่
เอาไปคืนเจ้าของเหรอ
อาจจะ กวงเจ้าของก็อยู่ในบ้านนี่แหละถูกป่ะ
ใช่แล้วเข้าไปหาเจ้าของมั้ย
เออ
อ่าอยู่ข้างบนนี่นะ
โอ้กุญแจบอกวิบวับวิบวับเลยโอ
โอ้
you need a heavy object to break มันเหรอ
โอ้
heavy object เหรอโอ้ก็ต้องเป็นก้อนหินนี่ก้อนหินก็ได้นะ
นี่ไงนี่ไงตรงนี้เลยเนี่ยครับพี่ นี่ไงจิ้มเลยเอาไปจิ้มเจ้าของบ้านด้วย
โอ้ พี่มึงถือไม่ได้กว่าจะต้องใช้หินนะพี่กูต้องใช้หินกระเทาะมันแน่ๆนี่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 โอ้หลุดแล้ว
โอ้เอาหินนี่ใช้ได้เหรอจี้
หินใช้ได้เหมือนกัน heavy object ไงเออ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 เขี่ยออกอ่ะกูเขี่ยออกเรียบร้อยแล้วเปิดประตูที่
เอาเลย
ใครนั่งทำเหี้ยอะไรอยู่ตรงนั้นวะ
ผมกำลังจะแบกศพไปให้เจ้าของบ้าน
พร้อมแทงอ่ะเอาดิ
โอ้เขี่ยเขี่ยประตูเลยอ่ะ
เออเฮ้ยเชี่ย
โอ้ น่ากลัวดีว่ะ
เสียงไก่ร้องอ่ะเปิดประตูหน่อย
เสียงเหี้ยอะไรวะ
แทงนะ
มึงได้ยินไหม
โอ้ดีเหมือนกัน
ได้ยินเลย
เสียงเหมือนอะไรอ้า
มาอยู่ฝั่งนี้พี่มันอยู่ฝั่งนี้มึงเข้าเนื้อเข้าไปดิ มึงมีพลั่ว <laughs> มึงมีเสียม
เฮ้ย
เสียงมันอะไรอ้า
ไม่เป็นไรพี่มึงมึงแทงเลย
เสียงไก่มันเชี่ย
โอ้ยเฮ้ยตกใจหมดสัตว์เลย
โอ้ตอนนี้
อ๋อกูรู้ละเวลาผีจะออกมาออกมายังไง อย่างนี้แน่ๆมันเป็นเสียงไก่ใช่ไหม
<laughs> นาฬิกาปลุกเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย ไก่ตาย
เสียงไก่เสียงไก่
เสียงไก่ เสียงไก่เสียงไก่
อะไรเปิดเลยเปิดเลย
ผมต้องใช้กุญแจต้องใช้กุญแจรูปร่างคล้ายๆกัน
ทำไมไก่มันมันจังวะเสียงมันอะ
โอ้ยหวนจังวะ
เสียงมันโคตรเสียงมันโคตรมันเลย
งัดงัด
โอ
นี่ไง้ไก่
เฮ้ย
ไก่มาแล้ว เอามันจิกมึงอ่ะ
ไอ้มันกับ มันจิกขามอยู่โอ้
มันจิกมึงอ่ะ
โอ้โอ้
ไอ้เบเกต ไอ้เบี้ยไอ้เบเกตหายไป
โอ้
เฮ้ยแกตายเลย
เบเกตหายไปแล้ว
ไอ้นี่มันอะไร
ไอ้มัน
ช่วยตี
มัน
นี่แทง
ช่วยตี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 
นี่แทง แทงแทง
ไอ้ตัวไอ้เบเกตยืดออกมาเลยเมื่อกี้
เข้ามาละไม่มีเลย
ไอ้พี่พี่พี่ไก่มันอันตราย แทงมัน
แทง แทง แทงแทง ไม่เจ็บเลย ไม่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 
ไก่
อะไรอะเกมอะไร
ไอ้พี่มึงยังไม่ชีวิตอยู่มึงยังไม่ชีวิตอยู่แล้วกูจะเอาชนะไอ้เหี้ยสองตัวกูชนะมันยังไงเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้
เหี้ยต่อยแม่กูต่อยมึงนะกูต่อยมึงนะไอ้เหี้ย รู้สึกว่าไก่มันจะแข็งแกร่งเกินไปนะหรือเราอาจจะไม่ต้องเข้าบ้านหลังนี้วะคิดว่าไงวะ
เออไงเออว่ะ
แต่ต้องทำอย่างอื่นก่อนก็ได้เพราะเราไม่มีอาวุธไปสู้มันเลย
ไปลงน้ำไหม
เออไปดูโรงนาดิ
ไปไปดูลงน้ำหน่อย
ดูลี้ลับดีนะ
อาจจะมีอะไรดีๆนะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมีพวงมาลัยอยู่ข้างบน
โอ้ลำโพงกูเกลียดลำโพงอย่างนี้จังมันทำให้กูนึกถึงวันก่อนสมัยก่อนที่กูเคยทำงานเกี่ยวกับพวกลำโพงเครื่องเสียงกูเกลียดมันมากเดี๋ยวอย่าบอกนะเราต้องใช้มือเราปีนขึ้นไปอะ
ใช่เอาต้องใช้มือปีนขึ้นไปนะ
ฮะ
โอ้ยแย่ละ
ก็เหี้ยละไม่ใช่มึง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 ลองเอาล้อตรงนี้ไปใส่ตรงนู้นดิมันจับได้ปะ
ลองช้อนมันขึ้นมาดูนี่ด้วยมือข้างเดียวไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย
อ่าลองดู
นี่ไงนี่ไงดันไปดิดันไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นปะ
โอ้ยโอ้ยเออว่ะ
เออเออฉลาดเดี๋ยวดันไปเลยนี่ไงโอ้เฮ้ย
โอ้ ย
เฮ้ย
ประประกอบเลยเออ
เฮ้ยเฮ้ย
ดึงหมูออกมา
โอ้โหผมไม่ชอบมากเออมึงลองดึงหมูออกเลยดึงได้ไหมกูว่าดึงไม่ได้หรอก
ไม่ได้แต่เราอาจจะต้องสตาร์ทได้นะ
โอ้ มือทะลุเข้าไปเลยอาจจะต้องบังคับเหมือนหมดรถถังนะ
เอ้ยนี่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 ที่สตาร์ทจากนี่มุมอาจจะต้องหมุนนะ
ไหนโอ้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 
มันยังไม่มีพวงมาลัยนะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องใช้หรอก
อะไรเกิดอะไรขึ้น
เย้ย
ไก่มันไก่ออกมา
เฮ้ยตกใจว่ะเย้ย
ไก่ออกมาหาย
กูตกใจเสียงมึงมากกว่า
เฮ้ยกูกูหมุนแบบเหมือนพลังงานมันจะมาเลยอะ แต่ทำไมมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยวะ
นี่เพื่อเครื่องเสียงอ๋อนี่ไปเกตเปิดเครื่องเสียงเพื่อให้มันร่วงลงมาบุมมาดูดิ
ไหนดูดิ
ไหนโอ้เล่นเลยมิกเซอร์กดเลย
เครื่องเสียงไง สะบัดแผ่น
โอ้
ไอ้ไอ้เป็นเหลืองๆเรากดเลยปุ่ม
เฮ้ยจะต้องเรียกซาตานออกมาแล้วมีดาวห้าแฉกด้วย
เออว่ะลองลองกดปุ่มเหลืองๆดิ
ลองกดดู
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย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 
อ้า
เฮ้ยแล้วไปเต้นหาพ่อมัน
<laughs>
เฮ้ยดีว่ะเขามี cutscene อย่างนี้ด้วยว่ะ
เอวเคสเลยมือ
ผู้พัฒนามี cutscene ว่ะโอเคเอานี่แหละเฮ้ยกูว่านะอาจจะต้องใส่รถแทรกเตอร์แล้วก็บิดรถแทรกเตอร์ให้แบบว่าชนประตูให้พังป่ะ
ใช่
โอ้ ไม่ได้เอามาขับหนีเหรอ
ไม่ได้ขับหนีเหรอ
<laughs> ไอ้แท่นี่จะขับหนี
ไหนพวงมาลัยอ่ะแทรกเตอร์ต้องมีพวงมาลัยด้วยเหรอ
นี่ไงพวงมาลัย นี่ไงแปะ
โอ้บ้า โอ้นั่นแหละนั่นแหละหมุนขึ้นไปอีกดึงขึ้นไป
แล้วก็กดลุก แล้วก็นั่งลุกนั่ง
โอ้ยทำไม
นี่มึงกำลังมึงกำลังหมุนไปทิศทางเดียวกัน
ทำไมหมุนไปมันมันง่ายกว่าหมุนกลับโอ้เนี่ย
โอ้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 
โอ้โอ้
โอ้
โอ้โอ้
ไอ้เหมือนมันจะหลุดออกมาเมื่อกี้มันมันจะหลุดออกมาเลย
โอ้
ไอ้
มันไม่มีน้ำมันแน่เลย
ไอ้เหี้ยนี่ก็หมุนทั้งวันเลยฮะ
มันจะมีสักวันหนึ่งที่มันติด
มันดีมันดีกูตายอะไรอ่ะ
ไอ้ติดติดแล้วติดแล้ว
รถมันดีดรถมันดีด
ไอ้เหี้ยตกใจหมดเลยตอนนี้
ไอ้กูสะดุ้งเลยนี่เลยนี่ว่าเขาว่าเออเนอะ
มัน
ไอ้ตัว
มันดีมันดีดกูตายเลย
เอาตายเลย
ทีนี้ก็ต้องระวังนะโอเคไหม
โอเค
เราต้องเราต้องออกไปยืนห่างๆเลยเมื่อกี้มันดีดปลายคางกูสลบเลยเนี่ย
เยอะ
ผีตรงนั้นมันดีดผีตรงนั้นมันดีดนะพี่
ทำได้ยังไงวะดูดิ หมุนได้ยังไงวะ
ๆโอ้ติดแล้ว
โอ้ยเสร็จแล้ว
โอ้
กดเร่งกดเร่งกดตรงเลยกดตรงไปเลย
ไหนมาลองหน่อยสิอ๋อต้องเร่งเหรอต้องเอามือไป
ใช่ดัน
ไปขัดมันเหรอ
ดันดันตรงดันดันตรงออกไป
มัน
ได้เลยได้เลย
ไม่ไม่กลัวล้อมันจะเหยียบมึงเหรอ ฮึบ
ปึ๊บ
ฮึบ
ปึ๊บ
อ้าว
เฮ้ย
อ้าวกูบอกตาไป
เฮ้ยยศยศ
ไปแล้วไปแล้วจ้าโอ้อะไรเนี่ย
เมื่อกี้มีคนไปนั่งอยู่ข้างบนหรือเปล่า
ไม่ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเมื่อกี้มันดีดเองโอ้โหนี่ลีเลยโอ้โห
พี่บูมเพียพี่บูมเขาเตรียมเหยียบคันเร่งเลย
กลัวกลัว
ไอ้เหี้ย
กลัวมาก
โอ้ยเสียงพี่บูมบอก
กูรอกูรอเสียมแย่เกียร์ละรอบนี้มันรอบนี้มันต้องได้อะบีดูให้มันตรงๆนี่มันต้องมาดูจากข้างหลังไว้บี
ดูไหนพี่พี่
เฮ้ย
โอ้เกตแคนอลบีโบเคนแสดงว่าได้แล้ว
โอเคโอเค
โอเคโอเค
โอเคเตรียมเตรียมอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดันนะเดี๋ยวผมตาม
โอเคโอเค โ
โอเค
โอมาแล้ว
ดันเลยดัน
อเค
โอ
เลย
โอ้เคทีนี้ก็เคลียร์
เขี่ยเขี่ยแล้วถอยได้เดี๋ยวมันบักอีก
เคลียร์ทำไมมันเขี่ยแล้วมันทะลุอ่ะ เอามันเขี่ยไม่ได้มันทะลุ
อ้าว
มาเดี๋ยวผมเสียสละมือตัวเองเอง
โอเคอะเขียนรีบออกมานะเขียนรีบออกมา
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปรอรถรอรถ
อะไรเนี่ย
แขน แขน
กลัวกลัวมึงทุกคนกลัว ทุกคนกลัว โอ้ บุมเดิม เฮ้ย เฮ้ยสมดุลสมบูรณ์แบบรอบนี้ต้องดีๆแล้วรอบนี้เป็นรอบที่ดีๆได้แล้วนะ
โอเคตรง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 
โอเคอะทีนี้
หยิบสิ
ทีนี้หมุนแล้วก็มึงก็หยิบเสียมแล้วมึงก็แทงเอาเองเลยไหนลองดู
เฮ้ยหรือลองเอาเสียมแคะหมูออกดูก่อนไหม
มันแค่ได้ที่ไหนไรโง่หมุนเลย
อ้าว
โอ้โหเป็นงานเป็นงานเป็นรอบนี้เป็นงาน
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง ไอ้รอบรอบนี้เร็วรอบนี้เร็ว
ปล่อยปล่อยไปเกตทำไปเกตทำปล่อยปล่อยเขาทำเราเราอย่าเราอย่าเราอย่าไปอยู่ใกล้ๆรถเด็ดขาดมันจะไม่ใช่ความผิดเรา
ระวังระวังความตาย
โอ้
เอาเลยโอ้โอ้
โอ้มาแล้ว มาแล้วเอาเลยเอาเลยสอดเข้าไปเลย
สอดเข้าไป
สอดเข้าไปแล้วก็ดันโอ้นั่นไง เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ใช่จริงๆด้วย
ไอ้เกือบเกือบได้แล้วอีกนิดเดียว
โอ้โอ้เข้าใจแล้ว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 
โอเคโอเคโอเค เสียม
ดูล้อด้วย
หันหันไปหันไปเฮ้ยพอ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 อีกนิดนึง
พอแล้วพอแล้วพอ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 ไม่ไม่ไปทางซ้ายดิไปไปไปซ้ายพอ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 
โอเค
โอเคโอเค
ซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึงกลับไปนิดนึง
กลับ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 
เอายังเอายังพอยัง
พอแล้วดิพอแล้วพอแล้ว
ได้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 
โอเคโอเคโอเค
ได้ เดี๋ยวผมจะ start engine นะ
โอ้
ใจเย็นนะ
โอเคอะ เตรียมตัว
โอ้เป็นการงานมากเลยว่ะ
เตรียมตัวเตรียมตัวไม่รีบไม่รีบไม่รีบเพื่ออุดมการณ์ โอเค
เอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเลยจิ้มมุมจิ้มเลย
ดูก่อนดูดูล้อรอบสุดท้าย
โอเค
โอเคได้อยู่ได้อยู่
ทุกอย่างเคลียร์ออกเคลียร์กูจะค่อยๆจิ้มมันนะ
ออเคลียร์
จิ้มแล้วถอยแบบเอสเฉยๆ
โอ้ยดิบไปชนเลยไปเลยโอ้ยเหี้ยเกมเหี้ยเหี้ยไอ้สัตว์เอ้ย